เรามาใส่ผักกันค่ะ ผักที่เราใส่ ต้นหอมผักชีขึ้นฉ่ายแล้วแต่มักเด้อค่ะ อันนี้ใส่ขึ้นฉ่ายไปให้มันหอม มื้อนี้จะมาถ่ายคลิปต้มยำไก่เด้อค่ะ มี Saiple บ่ว่าง Saiple ตัดหญ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันค่ะต้มไก่ อันนี้เป็นเครื่องของเราเด้อค่ะ จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปแล้ว ใส่ตอนเราตั้งน้ำแล้วก็มีพริก ทีนี้เราสิเอาเครื่องลงลงในหม้อเลยจ้ะ มาเรามาเบิ่งกันเราสิเอาเครื่องใส่ในหม้อ ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะข่าตะไคร้บักพริกใบมะกรูด โอเค เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วเรามาเอาไก่ใส่จ้ะ น้ำเดือดได้ที่แล้ว มาบัดนี้เรามาใส่ไก่ อย่าใส่ใส่ไก่แล้วอย่าคนเด้อจ้ะ คนแล้วมันสิคาว เราใส่ไก่ทิ้งไว้ สักพักรอให้มันเดือดเราก็จั่งมาปรุงรสกันจ้ะ โอ้ เดือดแล้วค่ะ บัดทีนี้เรามาปรุงกันเด้อค่ะ ปรุงด้วย ผงชูรสหนึ่งช้อน ช้อนครึ่ง ตามด้วย ซอสฝาเขียว ถ้าผู้ใดบ่มักใส่ซอสฝาเขียวบ่อยากให้น้ำมันดำก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ ซอส ขั้นตอนสุดท้ายเรามาใส่ผักกันค่ะ ผักที่เราใส่ ต้นหอมผักชีขึ้นฉ่ายแล้วแต่มักเด้อค่ะ อันนี้ใส่ขึ้นฉ่ายไปให้มันหอม เรียบร้อยค่ะ ต้มยำไก่ของเรามื้อนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
โอ้ นี่อะไรครับเขาครับผมต้มไก่ครับผม โอ้ลอยซิมกันครับผมมันห่อนเลยครับผม ผมจะตัดหญ้าแล้วครับผม ก็ดีเลย ประหยัดปอนนะครับผม โอ้ห่อนห่อนลวกลิ้นซะหน่อย อืม ครับผม สุดยอดครับคักขนาด